สอนมายากลในวงเหล้าแกล้งคนเมากินเหล้าฟรีตอนที่ 6 มาแล้วนะครับ รายการที่ทุกคนรอคอย ทริคง่ายๆ ที่คุณผู้ชมสามารถนำไปเล่นสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนๆได้ ครั้งนี้อุปกรณ์มีขวดเปล่า 1 ใบ แล้วก็ไฟแช็กอีก 1 อัน เท่านั้นเองนะครับ แค่นี้ก็สนุกได้เลยขวดนี่ก็คือหลังจากที่เรากินดื่มไปแล้วนะครับทริคเนี้ยเล่นหลังจากที่เราเมาแล้วนิดๆนะครับ มันจะยิ่งยาก แล้วก็ไฟแช็กนะครับ ที่มันชอบหายในวงเหล้าบ่อยๆไม่รู้ใครเอาไปนะครับวิธีการเตรียมการก็คือเราจะเอาขวดตั้งไว้บนไฟแช็กแบบนี้ อุ๊ย <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นเลยไปแล้วไปแล้วนะครับ ตั้งไว้แบบนี้นะครับ กติกาการเล่นก็คือ เราจะต้องเอาไฟแช็กออกมาจากใต้ขวดให้ได้ โดยที่ขวดไม่ล้ม และมือห้ามสัมผัสขวดเด็ดขาดนะครับทำได้ยังไงคุณผู้ชมคิดออกหรือเปล่า ผมให้เวลาคิดนิดนึงนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกจริงๆคิดไม่ยากนะครับ แต่ทำยาก คุณผู้ชมดูนะ ว้าไม่เมายังยากเลยนะครับ ท้าทาย challenge มาก ลองนำไปเล่นดู ขอให้เล่นให้สนุกครับ